โอเคนะผมก็สวัสดีครับมาอยู่กับผมเล็กคือนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่กันในแมป Beast Force นะฮะอ่าซึ่งผมจะพาเพื่อนๆมาดู sneak peek กันนะผมซึ่งช่วงนี้ทุยลิ้นเป็นไร <laughs> ซึ่งช่วงนี้นะผมไม่ค่อยมีอะไรลงนะเพราะว่าแบบมันก็คอนเทนต์ผมก็ทำไปหมดแล้วนะผมคลิปมีสอนหมดแล้วนะฮะเออก็เลยมามาดู sneak peek กันแล้วกันนะครับผม ใครอยากให้ทำอะไรก็ลองคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนะครับผมอยากให้เล่นแมปอื่นอะไรก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะจ๊ะอ่าโอเค คลิปนี้เรามาดู sneak peek กันดีกว่านะครับผมว่ามีอะไรมาโอเคเริ่มมาที่ภาพแรกนะครับมันจะเป็นภาพนี้อืม เพื่อนๆคิดว่าไงนะครับผมศูนย์สามมันจะมีตัว S หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง S X X ศูนย์ X ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง X อะไรนะผมแล้วก็มีอาวุธด้ามเขียวๆตรงนี้นะ เออมันคือเฮ้ยอันนี้ผมดูไม่ออกจริงนะใครดูออกใครแบบเอ้ยเห็นแล้วแบบสงสัยใช่แน่ๆนะครับผมลองคอมเมนต์ว่ามันคืออะไรนะฮะ อ่าภาพต่อไปก็จะเป็นภาพนี้นะครับผม นี่มันจะเป็นปืนใหญ่เลยไหมอันนี้ ของหัวหน้าหน่วยหรือเปล่า ของผู้หญิงนะครับผมเออตัวชื่ออะไรนะมิระ อาชิโนะใช่ไหมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผม อ่าใครรู้ก็ลองบอกได้นะครับใต้คอมเมนต์เลยอันนี้นะครับแล้วก็มีอีกรูปหนึ่งนี่ เอ่อ อะไรชั่นชั่นอะไรสักอย่างนะซีซีอูชั่น โซลูชันไม่ใช่นะครับผม เหมือนถังอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะเออมันก็ค่อนข้างน่าจะใหญ่น่าจะเป็นปืนใหญ่ไหม อันนี้นะผมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็ลองตอบกันใต้คอมเมนต์นะว่ามันคืออะไรอันนี้ผมไม่แน่ใจจริงๆแต่ก็ดูแล้วเหมือนถังนะครับน่าจะเป็นปืนใหญ่ของ มิระหรือเปล่านะ โอเคนะผมเราก็มาดูอันต่อไปเลยนี่อันนี้จะเป็นรูปเล็กหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมขยายให้ดูนี่มันจะเป็น ที่คิดไว้ในหัวคือชุดชุดใหม่ของเอ่อตัวรองหัวหน้านะครับผม อ่าก็คือชุดหมายเลขสิบนั่นเอง <laughs> โอ้โห ทำยังไงเนี่ยเออมันก็ต้องเฟี้ยวแน่ๆเลยครับหรืออาจจะเป็นหมายเลขสิบร่างตัวใหญ่หรือเปล่า นะครับแต่ผมว่าอันละอันที่สองเนี่ยเป็นไปได้นะครับผมอันแรกก็น่าจะเป็นไปได้เหมือนกันในอนาคตนะ แต่ผมว่าอาจจะเป็นไคจูหมายเลขสิบตัวใหญ่เพราะว่ารูปต่อไปนะผมมันค่อนข้างชัดนะแต่ว่านี่ เนี่ยมีรองหัวหน้าด้วยนะครับผม มันก็อาจจะเป็นไปได้ทั้งอันอย่างอย่างแรกและอย่างที่สองนะครับผม ทั้งชุดอาจจะมาพร้อมกันเลยก็ได้นะ เพราะว่าการทำชุดอของรองหัวหน้าที่เป็นชุดไคจูหมายเลขสิบเนี่ยอาจจะต้องจัดการหมายเลขสิบที่เป็นร่างตัวใหญ่นะเออนี่นะครับผม เดี๋ยวบินเดี๋ยวบิน โอเคแล้วก็มาจริงๆนะครับผม นี่โหรูปเล็กไปหน่อยนะเนี่ย นะครับไคจูหมายเลขสิบร่างใหญ่นะนี่นะครับผมชัดชัดเจนเลย เรามีไคจูหมายเลขแปดร่างเบอร์เซิร์กตัวใหญ่ไปแล้วเราก็ต้องมีหมายเลขสิบนะครับเพราะว่าหมายเลขสิบก็มีร่างตัวใหญ่เหมือนกันนะ นี่นะครับรูปนี้เลย โหยโคตรเท่อะ นี่แค่เห็นฟันนะเนี่ย นะครับ ตัวมันน่าจะใหญ่เหมือนกันนะ เป็นร่างเป็นร่างแบบร่างสุดยอด ร่างตัวใหญ่นั่นแหละ เออ นะฮะ ไม่รู้ว่าในเกมเขาจะเอาเข้ามาแล้วก็เรียกร่างนี้ว่าร่างอะไรเนี่ย แต่ก็นะครับผม เป็นไงครับสำหรับ สนีคพีค นี้นะครับ ผมก็ค่อนข้างรอรอคอยเลย นะ เดี๋ยวถ้าอัปเดตมาจะรีบลงให้เลยนะครับผม อัปเดตที่แล้วผมลงช้าไปหน่อยเซ็ง นะครับ ไม่คิดว่าอัปเดตดึก มันมันก็ไม่ดึกมากแต่ว่าผมไม่ได้ดูไง นะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไป ไปแล้วจ้า